กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผมอยู่ผมนะ Eternal Tree นั่นเองนะฮะวันนี้ก็จะมาแนะนำนะว่าการ์ดนะตัวละคร นะที่ใครมีแล้วต้องปั้นเลยนะฮะเป็นการ์ดระดับไหนบ้างนะมาดูกันเอานะฮะบางคนก็ปั้นไม่ถูกนะว่าจะปั้นการ์ดไหนดีพี่ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกนะฮะแล้วก็มี rank ให้เราดูอยู่เนาะแล้วก็ตอนนี้มีการ์ดใหม่ธาตุน้ำค่อนข้างจะเทพมาก ไม่ต้องว่าค่อนข้างครับเทพเลยดีกว่านะฮะ เป็นการ์ด tier ที่ดีมากแล้วก็ตัวละครใหม่มาก็เป็นอะไรที่เก่งมากนะฮะเดี๋ยวไปดูก่อนไปดูการ์ดนะฮะก็ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัย Over Top Up นะฮะมีแพ็คนะฮะ นี่พวกคอสเวิลด์นะกระแสถูกมากนะฮะแพ็คใหญ่ 3,780 เหลือ 1,960 แพ็คเล็กนะฮะ 1,150 เหลือ 625 แพ็คเล็กๆนะ435 เหลือ 250 บาทนะฮะก็มีแพ็คตามนี้เลยนะฮะใครที่จะเติมเกมนี้คอสเวิลด์ขุดบิตคอยก็ต้องเติมเกมแข่งกันนะฮะเพื่อจะหา rank นะได้ของแล้วก็ไปเรียกเหรียญบิตคอยนะก็เติมที่ร้านเราได้นะฮะ Over Top Up นะฮะถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอนแล้วก็มีถังซ่านนะฮะ นี่ฮะอย่างเหมือนเดิมเลยครับ Battle Pass รายเดือนทั้งคู่นะฮะแล้วก็ รายวันนะฮะแล้วก็แพ็คใหญ่นะฮะ 3,700 เหลือ 3,150 แล้วก็มีเกมอีกมากมายนะฮะที่เป็นเกมยักษ์ใหญ่ที่ทางเพจเราเติมเกมนะฮะแล้วใหม่ล่าสุดก็เป็น Atomic Gear Fusion นะฮะสามารถเติมได้ที่ร้าน Over Top Up ได้แล้วนะจ๊ะ มาดูกันว่า การ์ดเทพนะที่ใครมีแล้ว ต้องปั้นนะฮะไม่ควรที่จะดองไว้นะฮะ อันดับแรกเลยนะฮะนี่ฮะ ตู้นี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่าตัวละครทำไมมันถึงเก่ง คือไอตัวละครที่ผมแนะนำไปโอลิเวียกับเอมี่ชิดซ้ายเลยนะฮะเจอตัวนี้ เก็บ stat ตีโคตรแรงนะฮะแล้วการ์ดนี้เป็นการ์ดเทพมากนะฮะนี่ ธาตุน้ำ สายทีมน้ำไม่ควรพลาด แล้วมันมีกิจกรรมมาแล้วทำกิจกรรมครบแลกตัวกิจกรรมมาอีกนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตัวกิจกรรมตัวไหนนะแล้วถ้าได้ตัวกิจกรรมมา buff damage อีกนะฮะแล้วได้การ์ดอีกไอตัวนี้อีกตีแรงอีกนะผมธาตุน้ำนะฮะ มาดูกันเลยว่าการ์ดมีอะไรบ้างขออนุญาตตัดภาพหน่อยหนึ่งนะฮะ ช้าหน่อยขออภัยนะ มาดูที่ นี่เลยนะฮะ นะผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขออภัยด้วย ขออภัยเดี๋ยวเชียร์บังหน่อย โอเค สำหรับนะฮะ Tier นะครับผม สลับการ์ดนะครับผมนี่ฮะ สลับการ์ดนะครับผม ระดับ SS นะฮะตู้นี้ทุกคนก็เคยโดนพังพลาดนะแล้วก็โดยเฉพาะผมนะตู้นี้ผมได้มา3ใบนะฮะ ก็เป็นตู้ที่เป็นตู้น้ำแข็งนะเนาะตัวน้ำแข็งนะฮะ การ์ดอันนี้เทพมากนะฮะ แล้วก็ธาตุมืดการ์ดอันนี้เอาไว้ใส่ทีมมืด พี่ครับทำไมต้องใช้การ์ดทำไมมันมีหลายการ์ดจัง เราใช้ตัวละครธาตุอะไร เราใส่การ์ดอันนั้นอย่าให้การ์ดตัวไหนแรงอย่างเช่น การ์ดอันใหม่นี้ธาตุน้ำบวก โจมตีบวก critical บวกเพิ่มกับธาตุน้ำ 8% คือต้องใส่ธาตุน้ำถ้าเราทำทีมธาตุน้ำธาตุมืดก็ใส่พวกนี้ไปนะฮะธาตุดินก็ใส่นี้ไปนะฮะผมเนาะ แล้วธาตุน้ำอีกอันนึงที่ธาตุเขียวอันนึงที่ดีคืออันนี้นะฮะ เห็นไหม rank S อันที่2อันนี้ก็ buff โจมตี 15% เยอะอยู่นะ หลายอย่างแล้วก็มีอัตราการโจมตีต่อเนื่องอีกเนาะ ก็นี่ครับผมเป็นการ์ดทั้งหมดทั้งมวลนะ บางคนโอ้พี่มันการ์ดมันเยอะมากผมไม่รู้จะทำอะไรดี ก็ดู rank การ์ดได้อันนี้คืออัปเดตใหม่ล่าสุดเพราะว่า การ์ดธาตุน้ำยังมาเลยนะเขาเรียกว่า Echo เนาะ ในเกมเรียกว่า Echo แต่ว่าเรียกว่าการ์ดเนาะ ผมเรียกว่าการ์ด artifact แล้วกันง่ายๆ ก็ระดับ SS นะฮะจะมี1 2 3 4 5 น้ำ2ม่วง3ม่วง2ดิน1นะฮะ ครับผมสังเกตไหมธาตุน้ำเก่งนะ แล้วการ์ดเทพแม่งธาตุแสงยังไม่มาสังเกตไหม แต่ว่า rank S นะฮะการ์ดเทพก็โอเค1 2 3 4 5 6 7 7อันนี้ใช้ได้หมดนะ ใครมีอันนี้นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ ยัดการ์ดให้เต็มที่ไปเลยนะครับผมนะเอาเลเวล60ไปเลยนะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ฟาร์มไม่ยากทำตัวละครง่ายทำนู่นทำนี่ยากง่ายทุกอย่างหมด เล่นสนุกเพลินๆด้วยนะ ส่วนนอกจากนี้ปั้นได้ไหมปั้นได้ครับผม แต่ก่อนจะอัพธาตุน้ำก็แปล skill ด้วย อย่างผมใช้ทีมน้ำก็ใช้ทีมน้ำยาวๆใครทำทีมมืดก็มืดไปเลย ใครมีทำทีมแสงก็ใส่แสงเยอะๆนะ แล้วดูตัวละครเนี่ยตัวละครใหม่มา ผมจำชื่อไม่ได้นะ ตัวละครใหม่มาดูดิอยู่ tier ไหน อยู่ tier พอๆกับโอลิเวียเลยนะแต่ว่าผมบอกเลยว่า แรงกว่าโอลิเวีย100 เท่า <coughs> ขอไปด้วยนะ โอลิเวียคือใช้ skill ท่าไม่ตายแล้วก็ cooldown skill หนึ่งได้ เอมมี่ที่ว่าแรงนะฮะ ชิดซ้ายเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าทำไมตัวนี้ตัวใหม่ทำไมถึงแรงนะฮะ ก่อนอื่นเลยผมไปแปล skill ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคนะ จำดูก่อนนะ ภาพชัดป่ะโอเคนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะผมขอแปล skill 2ตัวนี้มาด้วยกันนะฮะ ยูกิกะ กับอีกคนหนึ่งชุดว่ายน้ำมันบอกว่าอะไรตีมมายันคืออะไรไม่รู้ <laughs> ยูกิกะคือเป็นตัวละครที่มากับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ที่ค่อนข้างจะดีแต่ว่ายูกิกะต้องทำกิจกรรมแรกมันมานะฮะถ้าแรกมันได้โคตรดีมัน buff นะฮะ buff ให้ตัวละครตัวนี้แล้วก็เป็นธาตุน้ำด้วยแล้วเรามีเสือคาบดาบด้วย นะครับผม แล้วมันจะแรงแบบโคตรๆเลยตอนนี้นะครับผมนะ สองตัวนี้ buff ซึ่งกันและกันนะ เดี๋ยวมาอ่าน skill ตัวสำคัญก่อนแล้วกันนะบางคนไม่รู้เนาะ skill ของมัน ulti นะ สร้างความเสียหายน้ำ 320% แก่ศัตรูทั้งหมด มอบเอฟเฟกต์นะสวรรค์กลางฤดูร้อนนะฮะแก่พันธมิตรทั้งหมด และฟื้นฟู HP 500 นะฮะบวกสูงสุดบวกสูงสุด 20% แก่พันธมิตรทั้งหมด หากคุณมี Zero Ice Zero Ice คือ stat ของมันเนาะZero Ice 3ครั้ง3ชั้นขึ้นไป ให้มันจะ reset cooldown ของเทคนิค โลเซนนั้นนะฮะทันที พลังโจมตีธาตุน้ำบวก 30% พลังป้องกันอีก 30% นะฮะก็ประมาณว่าถ้าเรามี stat Zero Ice 3กองขึ้นไปมันจะ reset เวลา ของ ไอ้ skill และเทคนิคโลเซนนั้นแหละนะฮะ ส่วน skill 2นะฮะ สร้างความเสียหายทางน้ำ 331% ต่อศัตรู1ตัวและกระจายผลที่เพิ่มขึ้นของเป้าหมายตัวใดตัวหนึ่ง ได้รับเอฟเฟกต์ Zero Ice ก็คือเก็บ stat นั่นเองเนี่ยและเพิ่มความเสียหายน้ำนะฮะ 400% ให้กับแต่ละ stat ตามจำนวน stat ของเอฟเฟกต์ Zero Ice ก็คือไอ้เหี้ยแม่ง stat ละ 400% ความเสียหาย แล้วคิดดูว่าถ้าเราเก็บ3 stat จะเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมตีให้ดูว่าแรงนะ skill ที่1ก็คือทำให้ตัวละครธาตุน้ำของพันธมิตรทั้งหมดได้รับผลกระทบการเพิ่มอัตราการเปิดการใช้งานการโจมตี2ครั้ง เพิ่มอัตราการเปิดใช้งานโจมตีอีก3ครั้งและเพิ่มความเสียหายที่สำคัญ เมื่อเอฟเฟกต์ Zero Ice ก็คือไอเก็บ stat อีกเหมือนเดิมของคุณถึง5 stat นะแต่ผมไม่เคยถึง5นะ ที่ผมเล่นนะ <laughs> มันจะกิน Zero Ice 1 stat และ ให้เอฟเฟกต์ติดตามผลแก่คุณก็คือ สมมติเรามี5 stat ใช่ไหม Zero Ice มันกินไป1เหลือ4ใช่ไหมแล้วกินไป1มันจะเพิ่มความเสียหาย 30% ด้วยนะฮะ แล้ว passive ของมันไม่เท่านั้นนะ passive ของมันคือเพิ่มอัตรา critical ของตัวละครธาตุน้ำ พันธมิตรทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างดีมาก แล้วก็เมื่อใช้ปรับเสียงระเบิด มันจะย่นเวลา cooldown ของเทคนิคการสั่นพ้องของมันนะฮะ1 turn แล้วก็อีกอันนึงคือเพิ่มความเสียหายของการสั่นพ้อง และความเสียหายการสั่นพ้องของอักขระน้ำของพันธมิตรทั้งหมดก็คือ เพิ่มความเสียหายสั่นพ้องผมไม่แน่ใจนะ คืออะไรแต่ที่เรารู้คือมันเพิ่มแน่นอนเพิ่มความเสียหาย ของพันธมิตรทางธาตุน้ำนะฮะ นี่ค่อนข้างดีอะ ก็แนะนำแล้วเนาะ ใครไม่รีหาถือว่าพลาดนะฮะ เก่งมากเหมือนมะเร็งตอนนี้เลย มะเร็งของเกมเบต้านี้เลยครับธาตุน้ำนะฮะ ส่วนมันดียังไงนะฮะ เทคนิคทำไงถึงได้มาก็คือ ตอนนี้มันแจก10 ใบแล้วในจดหมายเนาะก็เล่นไป ผมเล่นไปถึงด่าน2แหละ ด่าน2หรือด่านอะไรแหละ มันจะมีเพชรด้วยแล้วก็เปิดไปเอาให้ได้ผมไม่ก็ได้นะผมเปิด 2,000 เพชรได้เลยนะ เฮ้ยไม่ใช่ดิผมเปิด 4,000 เพชรดิได้การ์ดมาก่อนแล้วก็ได้ตัวละครเนาะ อ่ะมาดูกันว่าทำไมมันถึงแรงกว่าพวกโอลิเวียกับ พวกเอมี่นะฮะเดี๋ยวผมหาด่านเหมาะๆก่อนนะ เหมาะๆสักด่านนะฮะ ด่านนี้แล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ได้ เลือกอะไรไปก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบเร็วนะเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะ ทำไมต้องรีหา เฮ้ยเดี๋ยวค่อยตี buff ก่อนนะฮะ ตีไป อันนี้ buff ไป ก็ดูนะยังไม่ได้เก็บ stat เลยนะอันนี้แค่ turn แรกนะ ก็ดูมันตีใช้ skill หนึ่ง มันมี stat แค่2อันนะ100,000เห็น100,000ไหม แล้วตอนนี้มันเก็บ stat เป็น3แล้ว เห็นไหม มันเก็บ stat เป็น3แล้วแล้วก็ตีไป รอ cooldown ใหม่นะฮะ ไอ้พวกนี้ตี 30,000 40,000 ช่างมันนะ เอาตายก่อนว่ะ ซึ่งค่อนข้างจะ ขนาดผมใช้มันตัวเป็นตัว damage ตัวเดียวนะยังแรงเลยนะ เห็นไหมแป๊บเดียวเลย ชิบหาย ไวอ่ะไวกว่า ID เก่าผมอีกอ่ะเนี่ยเอาใหม่นะ อันนี้ผมยังเก็บ stat ได้แค่2เองนะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบ เอ้ยอุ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 ้ย นี่ buff แล้วไม่เป็นไรช่างมัน แล้วก็โยน stat มา ใส่ตัวนี้นะฮะ target ไป นี่ก็ buff ไป ก็ดูนะ skill หนึ่งอันนี้ stat มีแค่2นะนี่เห็นไหม stat มีแค่2นะเมื่อกี้นี่ stat น้ำ2นะ ดูนะ skill หนึ่ง ไปเยี่ยง 85,000นะฮะไอชิบหายตะกี้100,000ไม่ติดคีย์ครับขออภัยด้วยนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่แต่อย่างน้อยก็แรงมากแรงมากแรงกว่าพวกนั้นบางคนนะน้องอะไรน้องโซล่านะฮะ ใน stream ตี 1.3 ล้านนะฮะ บางคนตี700,000น้องโซล่าแม่งล่อ 1.3 ล้าน สุดตีนเนี่ยอันนี้ยัง ไม่สุดเท่าไหร่นะฮะผมเพิ่งทำ ID ใหม่ไงมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ยิ่งมีตัวซ้ำยิ่งแจ่มเลย เอาใหม่นะตะกี้แค่ 80,000นะตามจริงมันถึงแสนกว่า ไม่ตะกี้ เกมน่าจะรู้งาน อ่ะ บัฟก่อนเลยปื๊ดนะอันนี้โยนมา อันนี้ก็บัฟไป ถ้ามีตัวที่เป็นธาตุน้ำที่ผมบอกที่มา ในตู้เดียวกันที่เป็นตัวแจกแรงเอสนะกูแจ่มเลยนะดูนะเปี้ยง 109,000เห็นไหม นี่ด่านยากนะ หาของยากนะไม่ธรรมดาเป็นไง ต้องรีไหมครับผม ต้องรีแล้วนะอย่างน้อย รีให้ได้2ตัวเลือกนะ จะเอาหมาคาบดาบก็ได้คู่กับตัวหัวทองหมาคาบดาบคู่กับแท้งเทพก็ได้นะฮะ แล้วมาเปิดตู้ให้นี่ให้ได้แล้วก็ได้การ์ดมันด้วยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่โกงมากเข้ามาตู้แรกเกมอะไรไม่รู้เปิด3วันแม่งตู้ limited มาแล้วอะ ไม่ใช่ตู้ limited เดี๋ยวตู้ดีอะเขาเรียกว่าตู้ไม่รู้จะ limited หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็ค่อนข้างเป็นตู้ที่ โกงมากๆนะแล้วผมก็ทำสำเร็จแล้วผมก็รีได้ด้วยผมไม่เกลือแล้วนะฮะ ผมก็จะเล่น ID นี้ยาวๆเลยนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะ มีข้อมูลข่าวสารต่างๆนะฮะ tier list เปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ผมจะมาบอกเรื่อยๆแล้วกันก็ อย่างว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกมวลก็จะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่เนาะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ